อ่ะตัวใหม่ได้ 12 WES 3.0 ด้วยนะรุ่นนี้อ่ะสุดท้าย อ่ะ จะมาลอง test กันโดยการถ้าผม test คนเดียวมันก็อาจจะทำให้รู้สึกว่า กูพูดอะไรก็ได้ใช่ไหม มาไอตัวตอแหล อ่ะเดี๋ยวลองมาทดสอบไอ้แว่นเนี้ยมันจะเป็นสายแบบกระป๊อกกระแปะคือแรงไม่มีไอ้เนินไอ้นี่จะเป็นคนที่มี power ประมาณหนึ่งนะเป็นสาย power เราก็จะลองให้คนสาย power ก่อน มา
อ่ะไป
feeling ของมันเป็นไงบอกให้คุณฟังเลยแหละ
มัน safe สบายกว่า
safe สบายกว่าไอ้ฟิลถ้าเทียบกับไม้ power
ใช่
safe สบายกว่า
safe สบายกว่า
มันลูกมันไปถึงแบบเขาเรียกว่าไงอะลูกมันออกจากหน้าไม้เร็วไหม
เร็ว รู้สึกว่าเร็ว
เร็วกว่า ต้องบอกนี่ N เนี่ย
เร็วกว่า
N ขึ้นมากากาเลยนะคือได้สเปคของไม้โดยเต็มเลยอ่ะ
มันเด้งกว่า
เด้งกว่าและลูก safe
สบาย
โอเค
ถึงหลังแน่นอน
ถึงหลังแน่นอนโอเคอ่ะลูกตบ มองจากโซนแล้วก็ยังไม่ต่างจากเมื่อวานนะลูกตกความรู้สึกยังไงเหมือนเดิม
รู้สึกว่ามันไม่ค่อยมี ลูกมันไม่จิกลงไป
ไม่จิก
เออ
โอเค
เหินค่อนข้างเหิน
เหิน ลูกรับ
สบายกว่า
สบายใช้คำว่าสบาย
เด้ง
เด้งกว่าเด้ง
เด้งกว่า
คือมันตีได้ง่ายกว่าดีกว่า
ง่ายกว่าง่ายกว่า
โอเคให้นัด นี่ลูกเซฟก่อน มึงได้ตี X Field ไปแล้ว balance เหมือนกันทั้งคู่เดี๋ยวมาบอกกูว่าลูกเซฟอะต่างจาก
อ่า
X Field ยังไง โอเค speed ลูกไปมันก็ยังไม่ถึงหลังเหมือนเดิม
เออ
ตัวมึงเองนะอะถ้า feel เปรียบเทียบกับไม้ที่มึงเคยใช้พวกเบฟ2สมุไร X Field
จริงๆถ้าบอร์ดเนี้ยปกติอะ TN 26
อืม
แต่ความตึงใช่ไหมแต่เนี้ยมัน30
อืม อืม
แต่ว่าตีอะตีสบาย
เสือกตีสบาย
ตีง่ายไม่มันตีง่ายหมายถึงว่าด้วยน้ำหนักไม้ด้วยแรงเหวี่ยงอะไรเงี้ย
อ่า
มันสบายอ่ะเออถ้าเทียบกับ X-Fuel เลยนะอะถ้าเทียบกับ X-Fuel ตัวนั้นอะคือแบบ
อ่า
จังหวะเหวี่ยงอะรู้เลยว่ามันไม่ได้กินแรง
อ่า
คือโอเคแหละเออตัวนั้นอะ ลูกมันอาจจะไปเยอะกว่าแต่ว่าสมมติตีสัก10 ลูกอะ คนละเรื่องเลยคือด้วยที่กูแรงน้อยไง พอกูตีสักถ้าตัวนั้นอะถ้า save หนักๆสักประมาณ3 4 5ลูกเนี้ยจะเริ่มหมดแต่เนี้ยคือได้เรื่อยๆเลยคือมันไม่ได้ดึงแรงเรามาก
เริ่มละ แต่วิธีที่กูดูเมื่อกี้นะคือ speed ลูกไปก็คล้ายๆเดิมเลยนะ
ใช่คล้ายๆเดิมถูกต้อง
แต่ สบายขึ้น
ใช่แต่สบายใช่
โอเค
มันกินแรงน้อย
ไงความรู้สึกมันถือว่าตบดีมาถ้าเทียบกับเบฟ2
จริงๆ feel มันคล้ายกันมากเลยนะแต่ว่ากูรู้สึกว่าอันเนี้ยมันตีสบายสบายเลยอ่ะ
ไม่แต่แน่นอนเข้าใจว่ามันเป็นเอ็นที่กูไม่ได้เอาเอ็นแพงมาขึ้น
อ่าเข้าใจ
เอ็นมันจะค่อนข้างนุ่ม
อ่าโอเค
ขึ้น 30ไปมันก็เลยทำให้รู้สึกว่า
อาจจะ28
ไม่มันจะได้ feel ไม้เต็มๆอ่ะมึงใช้แรงของไม้เต็มๆไม่ได้ใช้แรงเอ็นเลย
อ่า อ่าอ่าอ่าโอเค
มึงเค้นไม้เต็มๆ
อ่าด้วยคือข้อดีของมันอ่ะคือมันไม่ได้กินแรงเว้ย
อ่า
พอมึงตบลูกหนึ่งอ่ะมึงสามารถเล่นได้ต่อเลยแต่ถ้ามึงเล่นสาย power สมมติอย่างกูอ่ะเล่นสาย power แต่กูอ่ะ แรงไม่ได้เยอะ
อ่า
พอมันตบอ่ะมันเหมือนกันคือตบมันไม่ตายอยู่ดีแต่ว่าเราจะหมดแรงจากการตีลูกที่หนึ่งแทนแล้วมันจะเล่นต่อยาก
อ่า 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 อ่ะถ้าเทียบกันลูกรับ
กูรู้สึกว่าถ้าเทียบกับเบฟอะ เบฟรับง่ายกว่า
12 Pro รับง่ายกว่า
12 Pro ใช่เบฟ2 Pro รู้สึกว่ามันแต่ว่าตัวเนี้ย เวลารับวางอะง่ายง่ายมากเลย หมายถึงว่ารับไม่ได้ดีดกลับรับแต่วางหน้าวางง่ายง่ายกว่าเบฟอีก
ไอ้เขาก็สรุปว่าแม่งคือแบบไม้ all round ตัวนี้ออกมาก็ถ้าจะเป็น Victor น่าจะใส่สุดกับตัวนี้ค่อนข้างเยอะอ่ะ มาจะมาสรุปเนื้อสัมผัสของตัว X ไอตัวอะไรวะ DX 12 นะมันใส่ metallic ด้วยแหละแต่จะเอา feel ที่ตีวันนี้ก่อนว่าถ้าเปรียบเทียบกันระหว่าง power speed control อ่ะตรงหลัก3อย่างนี้พอนะลูก power มึงให้กี่คะแนน
7
8
ลูก speed กี่คะแนนครับ
8.5
8
control ครับ
9
8.5
บอกตรงๆเลยบอกสรุปเลยไงมันคือไม้ all round มันเป็นกลางทุกอย่างนะแต่ก่อนหน้านี้ไม้ all round ออกมาเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นไม้ที่ผมคิดว่ามันผลิตได้ออกมา smooth สมบูรณ์แบบอะเป็น balance ที่ทำยากที่สุดละคือไม้ power มันก็จะมีไอ้นี่ของมัน ไม้ speed เนี่ยมันก็จะมีไอ้นี่ของมันค่อนข้างที่จะง่ายส่วนถ้าเป็นไม้ control เนี่ย all round เนี่ยมึงคิดว่ามันจะทำยากสักแค่ไหนกันเชียว
หมายถึงว่ามันต้องชูแต่ละเรื่องการ speed เรื่อง power เรื่องอะไรเงี้ยคือมันต้อง balance ให้มันใกล้เคียงกันทั้งหมด
ใช่นะแต่ผมคิดว่าเนี่ยไม้ control เนี่ยไม้ all round เนี่ยแม่งคือไม้ที่ทำยากทำ balance ออกมาได้ยากที่สุดมันส้มยังไงวะมันส้มเปล่าวะมันเรียกสีอะไรวะ
นี่เรียกโอรส
สี โอรสโอรสโอรสสีโอรส
สีรถ เหมือน L รถปะ
80ให้2
ให้ไม้นะกี่คะแนน
7.8
แล้วแต่มึง
ของมึงโดยรวม
ของผมเหรอจริงๆชอบนะเพราะว่าอย่างที่บอกว่าส่วนตัวกูเป็นคนชอบไม้ที่มันตีง่ายเว้ยแล้วพอตัวนี้มันตีง่ายก็เลยชอบมันก็เลยสัก 8.5 อะไรอย่างเงี้ย 8.5 9 อะไรอย่างเงี้ย
เนี่ยสิ่งที่ไม้อื่นมันทำไม่ได้แล้วได X12 ทำได้เนี่ย คือแม่งแน่นเว้ย
จริงๆจริงๆส่วนตัวกูว่ามันเหมาะกับไม้ที่แบบเป็น
แน่น
user ทั่วไปที่แบบอาจจะไม่ได้ถึงอะไรนักกีฬาที่ระดับ power หรือระดับอะไรอย่างเงี้ยแต่ระดับ user ทั่วไปที่แบบ ตีได้ตีเกมได้พอตีได้อะไรอย่างเงี้ย น่าสนใจเพราะว่ามันตีสบายด้วยแล้วอย่างคิดว่าผู้หญิงก็ตีได้ผู้หญิงก็ตีง่ายตีสบาย และยิ่งคนที่เหมาะคือคนที่ไม่มีแรงแต่อยากตบ <laughs> ไม่เพราะว่ามันยังพอตบได้ไงเพราะบางทีถ้าเกิดเราใช้ไม้เป้าไปอ่ะยิ่งเราไม่มีแรงแม่งยิ่งตบไม่ไปเลย แต่ไม้เนี้ยคือส่วนตัวกูไม่มีแรงแต่กูอยากชอบตบเนี่ย เออ มันก็เลยกลายเป็นว่า เออใช้ไม้นี่แล้วมันตีสนุกดีมันตบได้มันอะไรได้
เดี๋ยวบทสรุปนะครับก็ประมาณนี้เท่ากับว่าได้12 ตัวนี้ โอเค ถือว่าไม่เสียใจนะ ไม่เสียใจที่จะ รับไว้ดูแล ใครสนใจนะครับ ก็ทางร้าน MM Badminton Shop นะครับ ก็มีจำหน่ายนะตอนถ้าลงวันที่ลงคลิปน่าจะยังเป็นช่วงที่จอง pre-order กันอยู่ ก็รีบสั่งจองเข้ามานะครับ ไว้เจอกัน บ๊ายบาย